สวัสดีครับผมท่านผู้ชมผมปอบหนุ่มมาร์ค Channel ครับมื้อนี้ครับมา พาพี่น้องมาชำแหละหนูเนาะมาแวะหนูครับภาษาบ้านเฮา นี่ครับผมหนูก็ หนูที่แบบว่าถอนขนแล้วแล้วก็ล่นล่นแล้วนะผมผมล่นพร้อมเลย ล่นเอาขนอ่า ขนบัวมันออกนะครับ นี่ ล่นแล้วนะครับ หลังจากที่ล่นแล้วก็สิเอามาล้าง ล้างหมูที่มันแบบว่าเป็นขนที่มันไหมออกนะครับ ว่านี้ผม ล้างออกปุ๊บหมูนี่มันใส่ไงเด้ท่านผู้ชมว่า นี่แต่บอกหมูไงเลยผมเอามาเห็ด เอาไว้ย่างนะไว้ ย่างกินปีใหม่แหละนะครับ <laughs> วันนี้ก็เลยว่ามาแวะ วิธีการ แวะของผมแล้วก็เอาเอียงออกแน่นะครับ จังสิเฮ็ดง่ายหรือว่าหมองได้กินได้กิน บ่ได้นะครับอ่ะนี่ครับผม ผมก็เตรียมเตรียมไว้ครบสุอย่างละก็จะมีเขียงมีมีน้ำนะครับที่ เพื่อที่จะชำแหละเขานะครับอ่ะเดี๋ยวผม หาหามุมก่อนหามุมจังหน่อยก่อนนะครับ นี่นะครับ เอากลมลงหน่อยนะพี่น้อง นี่ผมเขียงนะครับนี่ผมเขียง เดี๋ยวผม ล่างก่อนครับล่างก่อนล่างหนูก่อนจะหน่อย นะครับ หนูรุ่นนี้ไม่ได้หนูใส่โล่มาเลยพี่น้อง โลกลัวเดี๋ยวผมเทียบตัวหน่อยก่อน ตัวนี้จับเบิ้งประมาณเก้าขีด บ่ได้สั่งดอกแปดเก้าขีดเกือบโล ขั้นตอนผมสิเฮ็ดนะครับที่บ่ทันได้แวะก็คือว่าผมสิตัดตัดตีนมันออก ตัดตีนออกแล้วก็ แล้วก็สิตัดเฉียวมันนำ ตัดเฉียวเทิงนะครับเอาตัดเฉียวก่อนก็ได้ครับผมท่านผู้ชม ตัดเฉียวออก เฉียวนะครับนี่ ไปแล้วก็เราก็เอาตีนออกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม นี่แหละ เพราะว่าพอเอาตีนเนี่ย ให้มันเหลือประมาณนี้ครับผมแล้วก็ แหวะเนาะวิธีการแหวะตั้งหนูมาทางนี้ครับ สำหรับที่ผมเห็นนะแล้วก็เอามีด มันสิมีตอมเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะครับเฮาสิแนมไม่เลยมันสิเป็นสีเหลือง เฮาก็ มีดอยู่กลางนี่แหละนะครับวิธีการเฮ็ด มันเฮ็ดง่ายสนุกว่า นี่เรากรีดลงมาหมอง มองขางนี่พี่น้องกรีดลงมามองขางอัน มองขางเอ่อรูสะบ้านเขานี่ขางขางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลย กรีดลงมาปั๊บ นะครับ แล้วก็เฮ็ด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 ขึ้นไปพยายามอย่าให้มีดถึกใส่เด้อท่านผู้ชมอย่าให้ใส่มันขาด ใส่ขาดแล้วมันเฮ็ดยาก มันสิเหม็นนำ แล้วก็ มีดอยู่วางหัวเขา เคาะลงหน่อยๆนี่ผมประมาณนี้ ก็ กรีดมองสีโค้งมัน เราก็มาเบิ่งมองได้มัน ขาดบ่บ่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกพี่น้องว่าหมองเดี๋ยวมัน ควรเสียวออกครับ มันกินบ่ได้ดอก แต่มันมันก็มันกินได้อยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บนะครับมันบ่แซ่บ นี่ครับผมเราก็สิ บีออกผมก็สิบีออกสิ บีออกสิเลยนี่ นี่ครับ นี่ ให้มันไปเปียนะว่ามันให้มันเปียแล้วครับมัน นี่ขยายออกสิ วิธีการที่ใส่ของผม เดี๋ยวผมสิบอกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ล่างมันมันคือแดงแห้งเลย ติดเหลืองซะละ มันสิมีอัน นี่อยู่อยู่ไกลๆตับเขาเอิ้นอิหยังบ่ผมบ่รู้ เอาขึ้นมาเลย นี่มันสิเป็นไปหาหม่องข้อหลอดลมมัน ท่ออาหาร เอาก็เอาอันน้ำมันออกก่อนหีน้ำมันออกจากใส่ก่อนเลย หีน้ำมันออกจากใส่เขาก็ปีนใส่หา หาใส่หน่อยมัน ดึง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  เดี๋ยวพี่น้องบ่มีน้ำมันติดมันน้ำใสเด้อ่ะน้ำมันก็อยู่หั่นละเฮา เฮาเอาน้ำมันออกก่อนนะเอาน้ำมันออกจากใส่ก่อน นะ เดี๋ยวสิแล้วแล้ว นี่ก็เอาออก ทำความสะอาดให้ดีที่สุดเลย มองผงเงี้ยวมองยัง นี่ครับผม ปาดเลยปาดออกจังหน่อยก็ได้บ่เป็นหยังบ่ต้องเสียดาย
ใจดีสดี
ใส่ไงเนาะ
ตัวเท็กตัวนี้
ตัวเทิกเดี๋ยวเทิกไง
ใครอย่าง
โล
ใคร
<laughs> อย่างไกลหน่อยนี่ผมมัน มองตุ้มต้อมชิวมันเนี่ยผมมันสิอยู่วาง วางขาโอ่งอะวางขาโอ่ง อยู่วางขาโอ่งผมเอาออกแล้วเด้อฟังนี่พี่น้องมันก็เหลืออยู่ฟังนี่นี่ผมมันขาวๆนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ครับ มันฉิวมันกินว่าอะไร ก็คือจังที่อยู่น้ำดากไก่กับน้ำดากไก่มันมันมัน มันเป็นเหลืองๆอะนะขิวๆได้ย้ำให้กินไปมันสิขิวนะครับ ส่วนมากบ่กินดอก นะครับมันขิวมันบ่แซ่บ นี่เรียบร้อยแล้วผม เรียบร้อยแล้ว อืมแค่นี้นะครับ แล้วก็
สามขาบ
ถ้าห่อแพ็คห่อก็ ขีดหางมันพับขึ้น นี่ผม พร้อมส่งเรียบร้อย อ่ะตัวต่อไปโดมที่เฮ็ดเลยนะครับเอาแบบรวดเร็วไปเลย ตัวอันนี้ตัวบุกโลกลัวเลยล่ะนี่ หนักแห้ง ก็อยากกิน <laughs> เอาแบบรวดเร็วเลยนะครับอันนั้นคือบอกวิธี เฮ็ดของผมเลยพี่น้องท่านใดที่เฮ็ดแบบใดก็ เฮ็ดได้นะครับถ้า สนใจแบบผมเฮ็ดก็ เฮ็ดแบบผมได้เนาะท่านผู้ชม ผมก็มาบอกวิธีแนวทางให้เด้อนะครับ บ่ว่ากันเฮ็ดจังได๋บ่ผิดดอกพี่น้องบ่ผิดเลย อันนี้คือว่ามาบอกแบบที่ผมเฮ็ดนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาสิย่างเฮาต้อง บีออกจังซี่ ติดเหลืองบ่เนาะคลิปนี้เนาะ แบบรวดเร็วนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สูตรเดิม ตัวใหญ่แห่งเต้นง่ายเพราะว่าใส่ ใส่มันหนา มันบ่ขาดไว้คือจังหนูหน่อยนะครับ หนูหน่อยใส่มันมันอ่อนมันบางนะครับท่านผู้ชม แบบรวดเร็วฟ้าวมันเขียวหรอ หัวเพิ่น ผมแทบเสียวออกหมดเลยดิท่านผู้ชมช่วงหลังนี่ เครื่องในทั้งหลังมองผงยอ ก็ออก การแว่หนูเนาะครับอย่าลืมเลยเด้อตอมขิวมันนี่พี่น้อง ควรเสียวออก บางคนอาจจะบ่ฮู้ดอกนะครับ ก็ฮู้แล้วบ่เป็นหยังบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับผมมันอยู่อยู่นี่แหละนี่ มันจะอยู่สองฝั่งมันจะมีสองฝั่ง มันจะมีสองก้อน ก้อนน้อยๆดอก มันสิ กินบ่ได้มันมันขิว มันสิเฮ็ดให้หนูเฮาขิวเลย ตอมนี่อ่ะเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยละ ล้างล้างจักหน่อย หนูมันอีหลีเด้ เอาต้อมคิ้วออกแล้วก็เอาใส่ออกก็แค่นั้นครับผมวิธีการแหวะหนูไม่ยาก ง่ายๆสบายสบาย ประมาณนี้ อืม ตัวบุกง่ายเลยตัวบุกง่ายเลยย่างเป็นตะเสียบ หักปั๊บบ่หักก็ได้หักก็ได้ สำหรับหาง นะครับนี่ผมสองตัวนั่นเนาะครับผมท่านผู้ชม มัน มันคักเลย นี่ครับผม นี่แหละนะครับ ท่านใดที่สนใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้หนุ่มมาร์คนะครับท่านผู้ชมนี่สำหรับคลิปนี้ ผมอยากให้มันติดเหลืองเด้อคันเอาลง YouTube นะครับฝากน้องนะครับสำหรับวิธีการชำแหละหนูของผมนะครับท่านผู้ชมนี่แหละนะครับหนูตัวไงเลยเอาไว้ไปย่างนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ว่ามีอย่างไรก็ว่าประมาณนี้ครับผม อย่าลืมนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ซอยกันนะครับกดติดตามนะครับไปพบกันคลิปหน้าของคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะสวัสดีครับผม